ส่วนทางด้านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของเด็กให้มีโภชนาการและสุขภาพดีมีความรู้การงานอาชีพโดยได้พระราชทานโครงการพระราชดำริหลายโครงการในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศค่ะ โดยโครงการพระราชดำริได้เริ่มโครงการทดลองในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสามแห่งเป็นต้นแบบและขยายไปสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศพร้อมได้ดำเนินการโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่สิบ ปีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแพรกตะเคราะห์ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเขตอำเภอหัวหินแต่ก็ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวปกากยอเป็นตัวอย่างของโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าพระราชทานความช่วยเหลือในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานการพัฒนาเด็กให้มีภาวะโภชนาการดีและสุขภาพแข็งแรงตลอดจนพัฒนาศักยภาพของเด็กอย่างสมดุลรอบด้านเพื่อให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพปัจจุบันโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแพรกตะเคราะห์มีการจัดการเรียนการสอนระดับอนุบาลถึงป หก มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า คน มีการปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริ แปด โครงการนะคะ คือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ โครงการฝึกอาชีพ โครงการส่งเสริมสหกรณ์ โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้โรงเรียนยังได้มีการขยายผลดำเนินโครงการตามพระราชดำริสู่ชุมชนโดยรอบด้วยเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวบ้านในหลายพื้นที่ค่ะ
พักกันก่อนนะครับช่วงหน้าชมข่าวต่างประเทศครับ